สวัสดีทุกชีวิตครับ Rock Never Die กับผมมิสเตอร์มอร์แกนวันนี้มาในมาดใหม่ครับ ยืนละผมมีที่กว้างขึ้น ผมแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์ หลายคนอยากจะเล่นให้ได้อย่างแซ็กไวครับ การขยี้สายอย่างมีพลังการสั่นสาย หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Vibrato ครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ บางครั้งคุณอาจจะคิดว่ามันง่าย แต่ถ้าคุณมองไปลึกๆแล้วแม้กระทั่งนักกล้ามนะครับ คนที่เล่นกล้ามเนี่ยบางครั้งยังไม่สามารถมีพลังพอที่จะขยี้สายให้มีพลังและก็มีน้ำหนักได้นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ เวลาคุณเล่นสายไหน คุณจะเห็นว่ามือของผมเนี่ยมีการเขย่าแล้วก็สั่นนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้บางท่านเนี่ยอาจจะ มีเทคนิคแตกต่างกันออกไปนะครับ บางคนนี่เขย่าทั้งคอกีตาร์เลย อย่างนี้เหนื่อยแน่นอนฮะกว่าจะเล่นได้ ฉะนั้นควรจะเข้าใจเรื่องของการเขย่าสาย การขยี้สายที่หลายคนชอบเรียกกันนี่นะฮะ บางคนศิลปินบางคนนะครับ เล่นในการเขย่าสายขึ้นลง หรือหน้าหลังหรือเป็นวงกลม สตีฟ ไวครับ มีการ ขยี้สายเป็นวงกลม โจเซฟทรานี และก็อีกหลายๆคนนะครับ ฉะนั้นเวลาคุณเล่นเนี่ย เลือกเอาว่าจะชอบแบบไหน ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครก็ได้ แต่ที่สำคัญต้องเขย่าสายให้อย่าให้สายเพี้ยน และก็ที่สำคัญต้องมีพละกำลัง และให้ครบตัวของโน้ตด้วยนะครับ ถามว่าเราเอาไปใช้อะไรได้บ้างนะครับ ก็คือเวลาคุณเล่นเพลงช้า คุณจะขยี้สายยังไงเขย่าสายยังไง เร็วจะเล่นยังไงนะครับ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเพลงช้าคุณเล่นซะเมามันมาก เพลงเร็วคุณก็แบบอืดซะ ฉะนั้นเวลาจะเล่นเลือกเพลงของคุณมาแล้วก็เลือกอารมณ์นะครับ อารมณ์ของเพลงควรจะเหมาะกับ ลองฝึกกันดูนะครับรับรองว่าถ้าฝึกทุกวัน มันจะดีขึ้นครับ คิดฝึกฝนและก็เล่นจริงครับตามปรัชญาของมิสเตอร์มอร์แกนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกชีวิตครับบ๊ายบาย